มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุตุประกาศแล้วฤดูหนาวของประเทศไทยปีนี้ไม่เหมือนทุกปี เช็คด่วนเลยค่ะ กรมอุตุคาดลักษณะอากาศช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยเริ่มประมาณปลายเดือนตุลาคม 2566 ช้ากว่าปกติ 2 สัปดาห์นะคะ โดยอากาศหนาวเย็นน้อยกว่าปีที่ผ่านมา เว็บไซต์กรมอุตุประกาศคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย 2566 ถึง 2567 ระบุว่า การคาดหมายลักษณะอากาศช่วงฤดูหนาว ประมาณปลายเดือนตุลาคม 2566 ถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ฤดูหนาวของประเทศไทยปีนี้คาดว่าบริเวณประเทศไทยตอนบน จะเริ่มประมาณปลายเดือนตุลาคม 2566 ซึ่งช้ากว่าค่าเฉลี่ยปกติ 2 สัปดาห์ อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยบริเวณประเทศไทยตอนบนประมาณ 21-22 องศา ซึ่งจะสูงกว่าค่าปกติประมาณ 1.5 องศา ค่าปกติ 19.9 องศาค่ะ และจะมีอากาศหนาวเย็นน้อยกว่าปีที่ผ่านมานะคะ อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยปีที่ผ่านมา 20.8 องศาสำหรับอุณหภูมิที่ต่ำสุดประมาณ 9-10 องศา ส่วนมากจะอยู่ตอนบนของทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดบริเวณกรุงเทพมหานครนะคะ 17-18 องศาค่ะ และปริมณฑล 15-16 องศานะคะ ช่วงเวลาที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดประมาณต้นเดือนธันวาคม 2566 ถึงปลายเดือนมกราคม 2567 สำหรับยอดดอยแล้วก็ยอดภูรวมทั้งเทือกเขาและมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งค่ะ ส่วนภาคใต้จะมีอากาศเย็นบางแห่งในบางช่วงนะคะ ส่วนมากตอนบนของภาคค่ะ แต่ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไป โดยเฉพาะทางฝั่งตะวันออกในเดือนพฤศจิกายนและก็ธันวาคมนะคะ และจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากในบางแห่งค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ในบางช่วงจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมอาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ หรือเคลื่อนผ่านอ่าวไทยและภาคใต้ ซึ่งจะทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ จะมีฝนตกชุกหนาแน่นรวมทั้งคลื่นลมมีกำลังแรงขึ้น และอาจจะมีคลื่นพายุซัดฝั่งความสูงของคลื่น 3-4 เมตรเลยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปประเทศไทยตอนบนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก ประมาณปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นเกือบทั่วไปและมีอากาศหนาวบางแห่งในบางวันนะคะ ทางตอนบนของภาค และส่วนมากภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นบางแห่งตอนบนของภาคเช่นกันค่ะ โดยมีฝนร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่และอาจจะมีลมกรรโชกแรงบางแห่งในบางวัน เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะแผ่เข้ามาปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นระยะระยะนะคะ โดยจะมีกำลังอ่อนถึงปานกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ที่พัดปกคลุมประเทศไทยด้วยค่ะ จากนั้นจนถึงปลายเดือนมกราคมจะมีอากาศหนาวเย็นมากขึ้น โดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ จะมีอากาศหนาวเย็นเกือบทั่วไปเลยนะคะสำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูรวมทั้งเทือกเขา ที่จะมีอากาศหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ในบางช่วง ส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นเกือบทั่วไปค่ะ และจะมีอากาศหนาวบางแห่งในช่วงส่วนมากทางตอนบนของภาค ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ